สวัสดีครับวันนี้ ที่ 11 กันยานะครับ ก็เป็นวัน คล้ายวัน Happy Birthday ของผมเองนะครับ วันนี้จะนำ วิธีวิเคราะห์สูตรหลุดแล้วมานะครับ ถึงงวดที่แล้วก็เข้า 38 นะ หลุดแล้วมาจะมีความสำคัญยังไงก็เพราะว่า สูตรที่เคยเข้ามาตลอดและอยู่กันหลุด ของงวดถัดมานั้นตามการสังเกตของผมแล้วมักจะเข้านะครับ ก่อนอื่นก็จะขอเตือนก่อนนะครับ นำข้อมูลนี้นะครับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ไม่แนะนำให้ไปใช้เล่นการพนันนะครับเป็นคำเตือนนะครับ ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม <laughs> แล้วก็จะมาดูข้อมูลที่ว่าหลุดแล้วมานี่ อันนี้เดี๋ยวข้อมูลนี้จะมาเล่าให้ฟังเนาะ อันนี้ก็คือโต๊ด ที่ว่าแม่นนะไม่ใช่แต้มนะแต่ว่าแม่น ไม่เกี่ยวกัน เนี่ยมาดูหลุดแล้วมาของอาจารย์ม่อนนะที่หาข้อมูลมา จากนิตยสารหรือใบเรียงเบอร์เลขเงินล้านสังเกตดูนะครับ งวดก่อนๆนั้นเข้ามาตลอดใช่ไหมเข้ามาตลอดผมจริงผมเลขนี้ผมตามมาเป็นปีแล้วนะแต่ว่างวดไหนที่หลุดเมื่อไหร่นะ จะมีเข้าตัวหนึ่งทันทีอย่างงวดที่แล้วออก32นะงวดที่แล้วไม่มี32เลยเห็นไหมครับ ของงวดนี้มี0 5062ดังนั้นอ่ะใน3ตัวบนเนี่ยต้องมี5062 100% ครับ ถ้าคุณซื้อหวยงวดนี้นะฮะซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ ไม่ถูกนะครับถ้าไม่มีเลขนี้นะครับเพราะงวดที่แล้วหลุด แล้วมักจะมาเสมอนี่คือวิธีการ ของผมนะการวิเคราะห์ของผม อันนี้ทูตสวรรค์ก็เช่นกันนะครับก็เข้าตลอดนะจริงผมไม่ได้เอาสถิติเก่ามาให้ดู แต่งวดนี้ให้มาคือ697สังเกตดูเลยว่ามีอะไรซ้ำกันนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าอะไรซ้ำกันชนกัน อันนี้ก็คือ หัวใจนะผมก็เรียกว่า นะฮะเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียกำลังใจนะครับก็มี369งวดที่แล้วตัวหัวใจนี่ผิดนะครับแต่งวดนี้ให้มาแบบนี้ คือ369ตอนนี้นะผิดมา2งวดแล้วนะปกติเขาให้หลักร้อยเนาะ แต่ว่า ตอนหลังมาคือเข้าหลัก10มั่งหลักหน่วยมั่งร้อยมั่งแต่ผิดมาแล้ว2งวดแต่งวดนี้มี3กับ8นะครับ มี3กับ8ก็เชื่อว่ามีสิทธิ์ที่จะมา เพราะว่ามันหลุด2งวดแล้วไม่น่าจะหลุดอีก อันนี้คือข้อมูลอีกเหมือนกันนะฮะเนี่ยสังเกตดู เข้า งวดนี้ให้3กับ9งวดที่แล้วให้5กับ8ซึ่งมันออกอะไรนะ38ไอออกไม่ใช่ ออก32แต่ไปเข้าล่างนะดังนั้นแหละสูตรหลุดแล้วมาอย่างงวดที่แล้วเนี่ยของผมนะ ผมให้ไปปรากฏว่ามันเข้าล่างนะซื้อนะครับคุณจะซื้อล่างและบนเลขที่ผมเน้นให้เนี่ยผมส่งไปให้นะเน้นไม่กี่ตัวเอง 4-5 ตัวแล้วผมขีดเส้นใต้ให้นะ ให้ซื้อบนล่างผมเคยบอกนะครับ ซื้อบนล่างเพราะหวยมันไม่เอาอะไรแน่นอนไม่ได้เนาะ นั่นแหละตัวนี้ก็คือเป็นตารางนะตารางนี้ก็ทำไว้ล่วงหน้านะ ก็แจกในต้นปีไปแล้ว อย่างงวดที่แล้วเนี่ยวันที่16วันที่เนี่ยออกหวยออก332เนี่ย ไม่มีนะให้46แต่งวดนี้ให้9กับ7 9กับ7ก็มีสิทธิ์ที่จะมา9กับ7นะครับใครไม่มี9กับ7ก็ต้องระวัง อันนี้ทูบ นะฮะเลขทูบ ก็คือเข้ามาตลอดนะสังเกตดูดีๆ เข้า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 ยังไม่หลุดเลย บางงวดเข้า3ตัวตรงด้วยนะ คุณรู้ไหมบางงวดนี่เข้า3ตัวตรงด้วยเลขทูบคือคงไม่ใช่จุดนะเป็นเลขคำนวณแหละแต่ว่าใช้รูปแบบของทูบแต่งวดนี้เขาให้อะไรล่ะ เนี่ยงวดที่แล้วเขาให้957ไม่มาไม่ได้ตัวเดียว แต่งวดนี้ให้861ซึ่ง หลายสำนักให้เลขนี้เป็นเลขเด่นไปเลยนะครับแล้วก็คิดว่าจะมา3ตัวเลยซึ่งเป็นไปได้นะครับอาจจะมา3ตัวแต่ผมคิดว่าน่าจะมาแค่1หรือ2ตัวถ้า3ตัวก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับแล้วแต่สูตรใคร แล้วแต่ข้อมูลของใครเนาะ แล้วก็เจ้านี้เหมือนกันเข้ามาตลอดเนาะ เข้าพอมาถึงงวดที่ออก32ออกเบิ้ลเนี่ยผิด งวดนี้ให้0กับ9แล้วก็แม่ตะเคียนทองนะครับผิดมาแล้ว2งวดนะ ผิดมาแล้ว2งวดเลขเขามี2ตัวคือเนี่ย สังเกตดูเลข2ตัวนี้แต่วันนี้นะ ให้9กับ0ครับสวัสดีครับคุณณัฐเจริญเมธากุล นะครับขอบคุณมากครับติดตามผมนะวันนี้ติดตาม5คน ก็กดไลค์ให้กำลังใจ1ท่าน ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว นะครับ บางทีก็พูดคนเดียวมันก็โอ้ว่าเว <laughs> เมื่อได้แบบนี้แล้วนะฮะผมก็จะมา เอาข้อมูลนี่คือสูตรของผม นี่สูตรหลุดแล้วมาของผมนะครับ ของผมก็คือเป็นสูตรทั้ง10หน่วยบนและก็110หน่วยเนาะนี่คือสูตรผมเองของผมเนี่ยมีอยู่30สูตรนะกว่าจะมาทำเป็นตัวเลขได้นะใช้30สูตรเดินหน้า ไม่ใช่สูตรถอยหลังที่ก็คำนวณกันทุกวันเนี่ยที่คุณเห็นน่ะเดินสวยใช่ ย้อนหลังไปเป็นปีแล้วไม่ผิดเลยแต่พอจะมาเดินหน้านะหงายเงิบกันแต่ของผมนี่คือเอาสูตรเดินหน้าแล้วไม่เปลี่ยนสูตรนะครับ เนี่ยสูตรคนโคราชอันนี้คือไม่ใช่ของผมนะของโคราชงวดที่แล้วให้9876ปรากฏว่าหวยออกอะไรครับออก32ก็ไม่มีไม่เข้าเห็นปะ ไม่เข้าเลยดังนั้นงวดนี้คนโคราชให้4321ผมถึงบอกว่าคนโคราชเนี่ยมาแน่ 1ตัวหรือ2ตัว นี่คือสูตรของผมเองงวดที่แล้วผมให้891 8901ซึ่ง เป็นสูตรที่ผมไม่เปิดเผยนะ งวดนี้ให้5678แล้วก็งวดนี้ก็ไม่เข้าแต่งวดนี้ให้8901คำนวณได้นะ6789เนี่ยผิดงวดที่แล้วมันออก32นะครับงวดนี้ให้1 2 3 4ซึ่งไปชนกับคนโคราชเห็นไหม1 2 3 4ชนกับคนโคราช คนละสูตรวิธีการคำนวณคนละอย่างกัน สูตรนี้เหมือนกันผมให้789อย่างงวดที่แล้วไม่เข้านะแต่ผมไม่ได้ให้ไปในสื่อนะแต่ผมเป็นสูตรของผมเอง ก็งวดนี้ได้3 4 5 6จะเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับงวดที่แล้วก็ให้เลขนี้ไม่เข้าอีกก็งวดนี้2 3 4 5 2 3 4 5เนี่ยก็คือเลขคล้ายๆกันเนาะ แล้วมันก็ไปชนกับเลข10หน่วยบนผมอะ10หน่วยบนก็คือ1 2ไป2 3 5 4 3 2เหมือนกันใช่ไหม เนี่ยไปชนคำนวณคนละอย่างกันนะ 5 6 7 8งวดนี้ก็ได้5 6 7 8เหมือนกันสังเกตดูแล้วกันนะครับ6 7 8 9ให้1 2 3 6งวดนี้8 9 0 1งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ได้3 4 5 6จะสังเกตดูว่าเลขอะไรเข้าเยอะที่สุดนะครับผมสังเกตดูคร่าวๆนะ เพราะในเลขวิ่งงวดนี้นะ ผมจะทำในคลิปต่อไปนะมาแน่นอนครับเลขวิ่งนะครับงวดที่แล้วมีท่านที่อยู่เมืองนอกวิ่งตัวละ50,000นะครับ ลงทุนไป100,000 บาท ก็ผมก็ฟันให้ไปเลยครับงวดที่แล้วผมให้2กับอะไรอ่ะ2กับ5เนาะมันออก มันก็ออกมาออก32เนี่ยฮะแล้วผมก็จะมาสรุป เลขตัวเนี้ย นี่ผมมาล่างทำดูว่ามันชนกัน ตัวนี้ศูนย์มันชนกัน กี่เจ้าเมื่อกี้นะฮะกับข้อมูลที่จาก ข้อมูลที่อยู่ในคอมเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย มีศูนย์เนี่ยชนกันกี่ละ1 2 3 4 5 6 7 8 1ไม่เด่น2ไม่ให้เด่น3เด่น4ไม่เด่น5เกือบเด่น6เด่น7ไม่เด่น8ไม่ค่อยเด่นนะครับ แล้ว9เด่น นั่นนะงวดนี้ที่เห็นยาวๆก็คือมี0มี3มี5มี6มี9แล้วมันจะมี ตัวนี้อาจจะเป็นออกโต๊ดก็ได้นะครับหรือจะออกตรงๆก็ได้นะครับออกโต๊ดก็ได้ออกตรงก็ได้ แต่ผมเอาเลขที่ได้ตัวนี้คือ ที่ผม คิดว่ามันน่าจะมานะเมื่อกี้นะครับ369ใช่ไหม369แล้วผมก็เอามาตัดกับ เลขชุดของผม นี่ครับ อันนี้คือ เลข10หน่วยบนที่โอกาสที่จะหลุดยากมากนะครับปีหนึ่งน่าจะหลุดน้อยมากครับ เดี๋ยวมันยังไม่ชัดนะครับไม่เป็นไร อย่าเพิ่งแคปเอาไปนะครับเพราะมันไม่ค่อยชัดแต่ ผมตัดให้จากสูตรของผมกับ0369เมื่อสักครู่นะ ที่ผมบอกว่าเนี่ยมันชนกันคืออะไรอ่ะ0369เนาะที่ชนเยอะที่สุด เอามาตัด เนี่ยเอามาตัดสูตร เอ๊ะทำไมมันไม่ชัด ชัดแล้ว เนี่ยครับ ผมเอา1 2 3 4 5ก็คือสูตรคนโคราชกับสูตรของผมเองครับ Pol ดลโชคพารวยมารวมกันนะครับของผม5 4 3 2แต่คนโคราชคือ1 2 3 4ผมมาจับรวมกันเพราะว่าการจับรวมกันน่ะเพราะเลขมันชนกันเนาะจับรวมกันโอกาสที่จะพลาดอ่ะมันน้อยมากครับ2สูตรรวมกันเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันโอกาสที่จะพลาดน้อยมากแต่ตัวเลขก็ยังเยอะอยู่นะครับเห็นไหมตัวเลขก็ดูเยอะ ทีนี้ผมก็เอา0369มาสักครู่นี้ ที่เด่นมาจับ ซึ่งมันจะได้เลข2ตัวบนหรือไม่ก็อาจจะเป็นโต๊ดก็ได้นะครับโต๊ดก็คือเอาไปตัดโต๊ดเองนะครับ ขอบคุณครับดูยังชมอยู่4ท่านนะ แล้วทีนี้เราก็จะมาตัดด้วยเลขนี้นะฮะเลขสูตร เลข30สูตรของผมที่ผมเอามาตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะฮะตัดสูตรนี้ตัวนี้นะครับแต่ผมตัดไปแล้วก็คือ1 2 3 4 5 0 0 3 6 9ต่อไปก็คือจะใช้2 3 4 5 6นะครับ ผมจะตัดดูสดๆให้เลยเนาะ ใช้สีเหลืองแล้วกัน ใช้2 3 4 5 6นะ อันไหนไม่มีก็ตัดออกนะ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6ก็ไม่มี2 3 4 5 6น่าจะมีครบเลยเหรอเนี่ย2 3 4 5 6 2 3 4 5 6ตัดไม่ได้เป็น3 4 5 6 7 8เนาะ3 4 5 6 7 8 2 0ไม่มี3 4 5 6 7 2 9ไม่มี3 4 5 6ก็ทยอยตัดออกไปทีละนิดเนาะ ต่อไปก็8 9 0 1 2เนี่ย8 9 0 1 2มาตัดอีก8 9 0 1 2 33ไม่มี8 9 0 1 2 35ไม่มี8 9 0 1 2อ๋อ8 9 0 1 2 3ดิโอ้35มีนี่หว่า พูดผิดไปแล้วครับเนี่ย8 9 0 1 2โอ้ผมมั่วแล้วมั้งเนี่ย เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่เป็นไรไลฟ์สดเริ่มใหม่ 2 3 4 5 6นะนี่1 2 3 4 5ตัดไปละ2 3 4 5 6สมาธิไม่มี2 3 4 5 6มีครบ ต่อไปก็3 4 5 6 7 8ใช้สีเขียว3 4 5 6 7 8มาตัดอ่ะ3 4 5 6 7 8เอาสีเขียวเนี่ย3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 2 9ไม่มี3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8อ้าวตัดได้แค่3ตัว ต่อไปก็คือ8 9 0 1 2 3ใช้สีฟ้าเนาะ8 9 0 1 2 3 8 9 0 1 2 3ก็4 6ตัดออกไป8 9 0 1 2 3 5 6ตัดไป9 0 1 2 3 6 4 6 5ไม่มา8 9 0 1 2 3นะครับต่อไปก็ใช้ อ้าวไหนล่ะ5 6 7 8 9 0เนี่ยนะ5 6 7ก็ใช้สีม่วงแล้วกัน5 6 7 8 9 0 5 6โอ้0มีดีว่ะ03จะมาเหรอ5 6 7 8 9 0อ่ะ13ไม่มี5 6 2 3ไม่มี5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0อ่ะ43นะครับ แล้วก็จะเหลืออีกตัวก็คือ4 5 6 7 8ตัวนี้4 5 6 7 8 เดี๋ยวผมจะใช้สีแดงเนาะ4 5 6 7 8เอาอันนี้ไม่มา4 5 6 30ตัดออก4 6 7 8อ่ะ39ไม่น่ามา4 5 6 7 8เนี่ยพอตัดเสร็จแล้วจะเหลือเลขแค่นี้นะครับ แคปเอาไปได้นะครับ ไหนครบไหมเต็มไหมนี่ ก็จะเหลือเลขที่ตรงๆนะนี่ไม่ต้องกลับแล้วอย่าง04มันก็มี40ในตัว50 05เห็นปะ15ซื้อแต่15 51ไม่ต้องซื้อครับ16 61ก็ซื้อ แต่มา26 26 62นะครับ35 53กลับ36 63กลับ37 73ควรจะกลับ38เพิ่งออกไปก็83มันมาเรื่อยๆเลยนะ คิดว่าไม่น่าจะมาแล้ว40กับ04ไปแล้วเมื่อสักครู่49 4994เนี่ยสำคัญเลยงวดเนี่ยผม ลังเลมากนะครับ แล้วก็5005 5335 59 95เนี่ยต้องกลับ61กลับไปแล้ว62กลับ63กลับ73 37เห็นไหมล่ะ73ที่ผมหมายมั่น แล้วก็มา83 38ที่บอกว่ามันออกไปแล้วจะออกอีกไหม92ซื้อแต่92 29ไม่ต้องซื้อ93ล่ะซื้อแต่93 39ไม่ต้องซื้อ49ซื้อกลับ95 59ให้กลับ เนี่ย แล้วตัวนี้นะถ้าจะให้ดีเนี่ยเอาเลขนี้มาตัดแต้มนะ แต่ผมจะเซฟก่อนเนาะ เอา บันทึกข้อมูลไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ หาย แคปจอตัวเองไว้ ปึ๊บ บันทึกไว้ แล้วก็มาดูแต้มของเจ้าที่เขาแม่นๆนะเนี่ยเดี๋ยวแต้มนะ แต้มของ อาจารย์เสือคิมชากังราวนะแต้ม10หน่วยบนงวดที่แล้วผิดนะออก32นะแต้มไม่แต้ม32คือ5 8 9 0 1 2 3ไม่มี5แต่งวดนี้ผมก็ใช้วิธีการเดียวคือหลุดแล้วต้องมาครับเพราะเขาแม่นนะ เนี่ยแต้ม คือผลรวมหลักหน่วยกับ10รวมกันแต้มแกคือ2 3 4 5 6 7อ้าว แล้วก็มาตัดมาสักครู่นี้2 3 4 5 6 7ใช่ไหม มันก็จะเหลือสักกี่ตัวล่ะ2ตัดด้วยสีดำแล้วกันอุ้ยไม่ได้ตัดด้วยสีขาวเหรอไม่ใช่ ตัดด้วยสีชมพู2 3 4เอา2 3 4 5 6 7ใช่ไหมแต้มมาสักครู่2 3 4 5 6 7นะ ดังนั้นมีอะไรบ้างล่ะ4กับ5มีสิทธิ์มา6กับ7 1 5 1 6มีสิทธิ์2 6นี่ ไม่ต้องไปสนใจ35ไม่ต้อง36ไม่ต้อง37ก็คือ หลุดไปแล้วเห็นไหม37ที่ผมเคยหมายมั่น38ก็ไม่ต้องไปสนและไม่มีครับเนี่ย38รวมกันได้1 40มีสิทธิ์มา49แต้ม3เห็นปะ มีสิทธิ์แล้ว50มีสิทธิ์53เป็น8ตัดออกไป59เป็น4 62 61เนี่ย กำลังดังนะฮะนี้นะผมให้เป็นเลขที่จะดังและเลขที่จะอั้นให้ตั้งแต่วันหวยหลังหวยออก1หรือ2วันนะ เป็นตัวเน้นด้วยนะแล้วก็ส่งให้สมาชิก VIP ไปประมาณ 7-8 ท่านนะครับ บางท่านก็ถามว่าสมาชิก VIP สมัครยังไงไม่ต้องสมัครอะไรครับ คือท่านที่ร่วมบุญกับผม แสดงน้ำใจผมเล็กๆน้อยๆมาตลอด นะฮะ แค่นั้นแหละผมก็จับบันทึกไว้เป็นสมาชิก VIP ขั้นขอไม่ขอ ผมก็จะส่งให้เลขสรุปไม่ขอก็ช่างผมก็จะส่งให้ครับจะเป็น VIP แล้วนะครับ62รวมกันได้8นี่ก็ไม่ต้องไปเน้น63รวมกันก็ไม่ต้องไปเน้นนะ ต้องไปเน้นเอาผมขีดออกไปเลยดีกว่า73ล่ะแต้มได้0เนี่ยแต่ต้องซื้อไว้นะ73ผมกลัวจะไปล่างนะเนี่ย จะเพิ่งลบว่า73นี่กลัวจะไปล่าง เนาะ73อาจจะไปล่าง831มีไหม83ไม่ต้องเอาออก92เท่ากับ1 93รวมกันได้2 94ก็5เนี่ยครับเลข ที่จะได้จริงๆก็เหลือไม่กี่ตัวเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมี05 15 16 40 49 50 59 61เนี่ยแล้วก็93 94 95ก็ตัวกลับ แล้วก็73กับ37นี่นะ73กับ37เนี่ยเอาไว้อะไร เอาไว้กันเลขล่างเพราะงวดที่แล้วผมก็ทำแบบนี้ให้คุณนะครับท่านที่ดูนะก็ได้38แล้วผมก็ไม่ชอบผมก็ยังบอกว่ามันออกแล้วมันจะออกอีกเหรอ มันก็ไปออกล่างเฉยเลย38เห็นไหมครับ หวยเลขเนี่ยมันมีเอาอะไรแน่นอนไม่ได้หรอกแต่ถ้าคำนวณอะไรเด่นขึ้นมา และหลายท่านคงจะทราบและที่ติดตามนะ วันนี้เป็นวันเกิดผมก็จะบอกเลยนะฮะ รางวัลที่1เนี่ยที่มีสิทธิ์ที่จะมานะคือ16นะครับ16ครับ49ครับนะฮะ16 49เนี่ย16 49แล้วก็93 94 49ต้องกลับกันนะแล้วก็59มีแค่นี้เองนะที่เน้นๆแล้วก็ถ้า0มาก็คือ04 05 50ซึ่งมีกี่ตัวเองนะครับ เหมือนกับสรุปให้เลยนะ เหมือนกับสรุปให้เลยและล่างที่มองตัวนี้ และล่างจริงๆผมจะต้องทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะล่างเลยยังไม่ทำให้แต่ล่างผมเชื่อว่างวดนี้เข้านะ ล่างของผมอ่ะงวดนี้เข้าแน่นอนซึ่งก็จะขีดเส้นใต้ให้ที่ส่งให้ทุกท่านที่ชมคลิปผมแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้แชร์ไปที่กลุ่มนะฮะกลุ่มคุณหรือไม่กลุ่มก็เป็นเฟซของคุณเนี่ยแหละครับแนะนำเพื่อนให้มากดติดตามผมอ่ะผมก็จะให้เลขฟรีๆผมขีดเส้นใต้ให้ ท่านติดตามผมนะผมทราบนะครับหวยผม ไม่ผิดบ่อยแล้วครับ เข้าเกือบทุกงวดแหละ แต่บางคนก็คือไม่ซื้อกลับ แต่ถ้างวดไหนออกเบิ้ลผมก็บอกแล้วเบิ้ลมีโอกาสที่จะผิดสูง หลังจากเบิ้ลเสร็จเนี่ยมักจะเข้านะ ขอย้ำนะครับ มักจะเข้า เห็นไหมตัดให้แล้วเหลือไม่กี่ตัวเองนะและตัวนี้เนี่ยพวกนี้อาจจะเป็นถ้าไม่มา2ตัวก็คือมาโต๊ดนะฮะเดี๋ยวผมก็จะคัดเลขพวกนี้ไปตัดโต๊ด ตัดโต๊ดก็คือเหลือโต๊ดไม่กี่ตัวนะตอนนี้โต๊ดของผมโต๊ดที่มา 100% นะ โต๊ดมา 100% นี่ ผมตัดไปตัดมาเนี่ย ตัวนี้ที่มา 100% เนี่ย ตัดไปตัดมาแล้วเหลืออยู่40น่าจะเหลืออยู่48ตัวแล้ว48ตัวเนี่ยคุณจะเชื่อไหมว่าผมเนี่ยซื้อทุกตัว ผมซื้อตัวละ100อ่ะทุกตัวแต่ตัวที่ผมเน้นผมก็จะใส่ตัวละ500มั่ง300มั่ง200บ้าง แล้ว ถ้าออกมา ตัวใดตัวหนึ่งก็กำไรนะฮะยกเว้นเบิ้ล ยกเว้นเบิ้ลแล้วก็ไปชนกับอะไร ไปชนกับ เลขอั้นนั่นแหละเราจะขาดทุนนี่คือความเสี่ยง ความเสี่ยงมันมีตรงนี้ครับคือเบิ้ลกับหามเบิ้ลกับ เบิ้ลแล้วก็ไปตรงกับอั้นเนี่ยตัวนี้อั้นแน่นอนครับดังมาก นะผมต้องบอกว่าผมวันนี้ผมวันเกิดเนาะผมก็เลยบอกให้หมดเลย016เนี่ย016เนี่ยซื้อเลยครับ516 416ไม่ต้อง แล้วก็316 816 916 716นี่ครับ ผมชอบเลขนี้นะ ที่เป็น16อีกตัวหนึ่งก็จะลงท้ายด้วย9อ่ะ039ไม่ต้อง9กับ49จะมาเนี่ยอะไรอ่ะ139 239เนี่ย249 216มีไหมวันนี้216ผมตัดออกไปแล้วไม่มีเนาะ เนี่ยเลขก็เหลือแค่นี้นะ แต่ผมจะตัดไปอีกตัดจนเหลือประมาณ20กว่าตัวนะครับแต่ว่าตัดทีไรมักจะไม่เข้านะครับแต่ไอ้ร้อยแต่ว่าถ้าชุดเต็มเนี่ยยังไงก็เข้า งวดที่แล้วไม่เข้าเพราะออกเบิ้ลแล้วงวดนี้ถ้าออกเบิ้ลอีกก็คือไม่เข้านี่คือย้ำนะครับ ขอบอกทุกท่านขอบคุณนะฮะ7ท่าน 7ท่านที่ชมผม นะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลย แต่ก็ไม่ทักมานะฮะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซื้อลอตเตอรี่และรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ซื้อแล้วจะถูกรางวัลที่1เนาะ กดติดตามกดไลค์ นะฮะและกดกระดิ่งด้วยนะกระดิ่งเนี่ยมันจะทำให้พอผมไลฟ์สดมันจะดังปิ้งปิ้งไปหาคุณทันทีเลยนะครับ สูตรผมเป็นการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่เป็นสูตรแบบเดียวๆสูตรเดียวๆโอกาสที่จะหลุดสูงครับ แต่การวิเคราะห์เนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็คือว่าเราก็คิดไปด้วยนะฮะคิดไปด้วยกัน คำนวณไปด้วยกันการวิเคราะห์เลข มักจะพลาดยากพลาดน้อยนะครับ ให้ดูผมมาให้ดูวุฒินันนะวุฒินันเนี่ยผมว่าไม่น่าจะปลอมนะ ปกติก็จะให้ก่อนหวยออก1วันนะแต่งวดนี้ก็ทำไมให้ไวมากนะแต่ปรากฏว่าคุณเห็นไหมฮะ16ชนผม เขาให้เมื่อวาน ผมก็ติดตามเพจเขาแต่เพจเขาปลอมเยอะมาก ก็คือก็ให้16ผมให้1661นะตั้งแต่วัน หลังหวยออก2วันนะ เนี่ยเห็นป่ะแล้วล่างเขาบอกวิ่งล่าง4นะแต่ ผมไม่รู้อะ แต่ในนี้มันจะมาทั้งบนทั้งล่างไก่วุฒินันงวดนี้มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างวิ่งบน1เห็นไหมครับ วิ่งบน1วิ่งบน7เขาเน้น616เนี่ยผมบอกเลยบอกมันอั้นเดี๋ยวเลขกุมารนะเลขกุมารงวดนี้ก็ กุมารก็คือกุมารเพชรก้านะ ลูกปิงปองหล่นออกมา16 ซึ่งบอกว่าอั้นแน่นอนดังนั้นถ้ากลัวอั้นให้ซื้อเลข3ตัวเลข3ตัวที่ผมบอกไปสักครู่นะฮะ ซื้อ3ตัวเนาะ ถ้า16อั้นน่ะถ้า3ตัวมันจะอั้นอย่างมากคือ816นะ716ไม่น่าอั้น916เนี่ยก็บอก9ดับกันแต่ว่า9ของผมก็เด่น เนี่ย516 916 816 716แล้วก็อะไรอีกอะ016มีแค่นี้ นะ พอถ้า16มาเนี่ย ซื้อแค่นี้ครับ แต่ถ้าตัวอั้นก็ตัดออกไป นั่นแหละครับผม นี่บอกหมดเปลือกเลยเนาะขอบคุณมากครับติดตามชมนะครับ มี6ท่านที่ติดตามอย่างนั้นแล้วก็กดไลค์ผมทั้ง6ท่านเลยขอบพระคุณอย่างสูงขอให้ท่านโชคดีและมีเงินใช้หมดหนี้หมดสินนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ